สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ช่องเอซังนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกคันนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีพวกชุดแต่งตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่นะ โอเค ฝาติดเครื่องไว้งั้นแหละ นี่นะครับคันนี้ก็ เป็นหัวลากแท้นะเป็นหัวลากแท้ เป็นเครื่อง E13 นะครับ เครื่อง E13 เกียร์ ZF กึ่งออโต้นะ เฟืองท้ายจะเป็น ชุดสองเพลาโรงงานนะ รถมาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับคันนี้ ทั้งคันมาแท้ทั้งคัน ก็จะประมาณนี้นะชุดช่วงล่างจะเป็นข้างหลังจะเป็นถุงลม ร่วมนะ ชุดนี้ก็เปลี่ยนให้แล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน็อตข้างบนใหม่ สำหรับท่อก็จะประมาณนี้ อันนี้ชุดนี้มันมาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรู้สึกน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะทำสี ส่วนท่อพักตรงนี้ออกเรียบร้อยไม่มีอะไร เครื่อง 480 แท้นะ บอกเลยว่าคันนี้ทำกล่องสมบูรณ์เหมือนกัน จากที่เรานี่ กล่องนี่ต้องบอกว่า สมบูรณ์มากๆนะ อันนี้ยังไม่ 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องด้วยนะครับ เดิมโรงงานนะ ควันไม่มีควันไม่มี เดี๋ยวรอบเครื่องกันหน่อย มาโคตรไว สำหรับคันนี้จะมีตู้เย็นแถมไปเลยไม่แถมหรอกเราไม่ได้ออก อ่ะดูหน้าจอใหม่ คันนี้วิ่ง 800,000 กว่านะ โอเคดับเครื่องนะครับ ปิดเรียบร้อยนะพวก AdBlue พวก DPD DPF อะไรพวกนี้ EGR อะไรเรียบร้อยทั้งหมดนี่ หน้าจอแบบนี้เลย เครื่องเดินเบาอย่างนี้เลยนะ นิ่งๆอย่างนี้ตลอดติดเครื่องได้ทั้งคืนก็อยู่เงี้ยเครื่องไม่มีเร่ง ช็อปเบรกไม่ยิง แล้วก็ไม่มีควันขาวนะเพราะว่าควันขาวมันเกิดจากไอ้นี่นะ เกิดจากหัวฉีดมันฉีดน้ำมันนะครับ ฉีดในจังหวะคายนะครับแล้วก็พอเจอความร้อนมันก็จะเป็นควันขาว อ่ะโอเคนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูรอบๆกัน ด้านท้าย ท่อไอเสียขนาดนี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท ข้างฝั่งนี้ได้เต็มนะเพราะว่ามันไม่มีชุดตรงท่อไอเสียอะไร เงี้ย เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่อง น่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวยกหัวดูเครื่องก่อน หากดให้หน่อยดิ รูปร่างสวดทรงใช้ได้นะผมว่า โอเคอยู่ครับ ตอนนี้มันยัง สัก 90% นะประมาณนี้ พอ เครื่องก็จะประมาณนี้เลยใสๆเลยนะครับแห้งๆ ฮะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ชุดโครงนี้ยังไม่ได้ใส่ อึ๊บ ใช่ไหม 335 กิโลวัตต์นะครับ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไป เนี่ยจะพาไปดูฝั่งโน้น ถ้าพูดถึงระบบเครื่องอันนี้ต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ทั้งเครื่องทั้งกล่องนะ เนี่ยสังเกตถ้าเป็นพวก 480 ไอ้ตรงนี้จะเป็นเหล็ก และดูเหมือนมันจะใหญ่กว่า ไอ้พวกที่เป็น 410 450 ประมาณนี้ สำหรับใครที่แบบว่ากำลังคิดว่าพวก E13 แรงม้าเยอะๆจะกินน้ำมันนะ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า เครื่องเกียร์เฟืองท้ายเนี่ย ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะแมทกันมากนะสำหรับงานหลังถนนนะครับ โรงงานเลย ก็จะประมาณนี้ สีนี่ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ คันนี้รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างน่าจะอยู่ประมาณ 16 5 เกือบ17นะคันนี้ รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ รวมทั้งชุดแต่งชุดอะไรด้วยประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น10แท้เนาะ แท้ทั้งคันน่ะ ถ้าแท้ทั้งคันก็จะประมาณนี้นะครับรถ อย่างคันขาวคันที่ผมมาถ่ายที่ตรงที่ตลาดนัดนี่แหละ ครั้งที่แล้วไปวิ่งดีมากเลยนะครับ เมื่อวานรู้สึกน่าจะใส่ข้าวสารจากกาฬสินธุ์นะลงใต้ น่าจะไปสุดนู่นเลยแหละ ไปเต็มน้ำหนักนะครับ ของน่าจะประมาณ34 ตันนะ เพราะว่ารถเบาไง รถรุ่นนั้นจะเป็นเพลายกได้ ก็วิ่งขึ้นแม่สอดหลายเที่ยวแล้ว จะประมาณนี้ รถพวกเนี้ยนะ ถ้าเป็นพวกรถญี่ปุ่นนะถ้าทำกล่องได้สมบูรณ์นะ ผมบอกเลยว่ามันสุดยอด อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง จะประมาณนี้ สวัสดีครับผม ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ